I don't be red, I be cold. Drip too clean, ice too cold. When I meet my kids, I break the code.
สวัสดีครับ Billboard Thailand ผมสมาร์ท CSNP จากค่าย GRAND IVORY RECORD ครับ ขอบอกก่อนเลยว่าก่อนอื่นเนี่ยทั้ง 3 เพลงคือผมเน้นแรปหมดเลย ในแต่ละเพลงเนี่ย mood มันจะต่างกันแบบว่าเนื้อหาของเพลงแล้วก็อารมณ์ในเพลงครับผม อย่าง Crispy ก็จะแบบมีความเซ็กซี่ แล้วก็ Bleed Cold เป็นความแบบ cool โชว์ energy โชว์ perform แล้วก็ Limousine จะเป็นแบบ luxury เท่ๆ cool ๆครับ คอนเซปต์ของเพลง Bleed Cold คุยกับทางค่ายครับผมว่าอยากได้แบบว่าโชว์ performance ของตัวเองนะครับผม แล้วก็ผมได้มีโอกาสแบบว่าไปทำเบื้องหลังด้วยทั้งแบบ MV แล้วก็เนื้อเพลงจนไปถึงท่าเต้นครับผมก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์มาเยอะมากเลยครับ ทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่ค่ายเขาหาโปรดิวเซอร์ให้ผมจนได้พี่เนมา อยากจะขอบคุณกับทางค่ายนะครับที่แบบขออิสระกับผมมากๆ ทั้ง 3 เพลงเลย พนมมือเลย ขอบคุณนะครับผมที่รอคอยแล้วก็ติดตามนะครับผมวันนี้มันก็มีผลงานออกมาแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับมันก็ได้เห็น feedback แล้วแหละก็แบบว่ารู้สึกฮิวใจฮิวมาได้ดีจริงๆ ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับผม ครับก็ขอฝากมินิอัลบั้มของมานะครับ Call Me CSNP ครับผมสามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะไปดู MV ของเพลง Bleed Cold เนี่ย ก็สามารถดูได้ใน YouTube นะครับ ทาง Grand Ivory Record ครับ ส่วนช่องทางการติดตามก็ IG เว่ยป๋อเหมือนกันเลยก็คือ CSNP_21 ส่วนX แล้วก็ TikTok จะเป็น smart_CSNP ครับ
เช็คชาร์ตเชียร์ทุกกระแสเพลงฮิต รวมอยู่ที่เดียว Billboard Thailand